สวัสดีทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะวันนี้เรามาเจอกันวันอังคารค่ะพี่กัลนะคะคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองนะคะมีสาระดีๆมาฝากค่ะพร้อมกับการตอบคำถามให้คำปรึกษาค่ะหลังจากที่ให้ความรู้เสร็จแล้วค่ะขอเพียงแต่คุณแม่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กลับทักทายกันได้เลยค่ะวันนี้มาพร้อมกับหัวข้อที่วันก่อนมีคุณแม่ถามพี่กัลนะคะเรื่องของการเลิกปั๊มนมหรือว่าหย่าหย่าการปั๊มนมนะคะคือคุณแม่ที่เตรียมจะหย่าหรือคนที่แม่ที่กำลังคิดจะหย่านมนะคะจากการปั๊มนมเนี่ยมาฟังได้เลยค่ะคนที่ที่ยังไม่ถึงเวลานะคะให้ฟังไว้ก่อนค่ะเพื่ออะไรเดี๋ยวเราถึงเวลานั้นเราจะได้เตรียมการได้อย่าง ดีนะคะการหย่านมมันสำคัญยังไงนะคะนอกจากว่า คือมันจะเป็นการหยุดให้นมแม่จากกับลูกแล้วนะคะจริงๆแล้วการหย่านมต้องมีขั้นตอนที่ดีเพื่ออะไรเพื่อที่ให้เราไม่เกิดปัญหาเรื่องของท่อน้ำนมตันและก็เต้านมอักเสบค่ะบางคนค่ะถึงขนาดเข็ดขยาดไปเลยนะคะกับการที่มาแบบหย่านมแล้วเป็นเต้าอักเสบท้องท้องอีกอีกท้องหนึ่งเลยไม่กล้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะกลัวขั้นตอนนี้นะคะวันนี้พี่กัลก็เลยมีเทคนิคมาฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะจริงแล้วเคยไลฟ์ไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าคิดว่าไลฟ์ครั้งนี้หรือว่าเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเป็นการรวบรวมขั้นตอนให้คุณแม่เห็นภาพเลยค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ มีเนื้อหาวันนี้ตรงกับใครบ้างหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่บางทีแม่ในเพจพี่กัลก็อาจจะแบบว่าหลายคนก็กำลังให้นมลูกอาจจะยังไม่ได้คิดจะหย่านมเนาะแต่เผอิญว่าสองสามวันนี้มีคำถามนี้มาเนาะพี่กัลก็เลยไปสรุปประเด็นมาให้ว่าเราจะทำยังไงที่เราจะหย่านมแล้วแบบ ไม่เจ็บไม่เป็นเต้านมอักเสบไม่เป็นท่อน้ำนมตันนะคะมาฝากกันทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วกับกระบวนการสร้างน้ำนมนะคะหลังจากที่เราคลอดแล้วเนี่ยสิบสี่วันเนี่ยกระบวนการสร้างน้ำนมมันจะขึ้นอยู่กับการระบายน้ำนมออก อ่าถ้าเรายังคงระบายน้ำนมเรื่อยๆน้ำนมเราก็จะมีเรื่อยๆหรือว่าเรากำลังเราปั๊มนมเรื่อยๆน้ำนมเราก็จะมีเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราลดรอบหรือว่าหยุดปั๊มนมนะคะน้ำนมเราก็จะน้อยลงหรือว่าน้ำนมก็จะหยุดไปแต่หากว่าเราหยุดนมหยุดปั๊มนมหรือหยุดระบายน้ำนมทันทีทันใด โดยไม่มีขั้นตอนเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดปัญหาเต้านมอักเสบได้เต้านมอักเสบก็จะเทิร์นไปเป็นฝีได้นะคะเป็นฝีที่เต้านมก็คือต้องผ่าออกหรือว่าเจาะออกนั่นเองค่ะซึ่งซึ่งก็ไม่อยากให้ถึงขั้นตอนนั้นนะคะดังนั้นอย่างที่พี่กัลบอกค่ะทุกอย่างย่อมมีการวางแผนรวมถึงการหย่าการปั๊มนมด้วยก็ต้องมีการวางแผนวันนี้ก็เลยทำมาเป็นเจ็ดขั้นตอนให้คุณแม่ฟังนะคะคุณแม่บางท่านอาจใช้ระยะเวลาในการหย่านมนานหน่อยบางคนก็อาจจะนมน้อยก็อาจจะหย่านมได้เร็วหน่อยนะคะอันนี้พูดถึงแม่ที่นักปั๊มนะคะแม่หย่าเต้าพี่กัลเคยพูดไปแล้วเนาะเคยไลฟ์ไปแล้วเนาะมานี่รายเรื่องของการหยุดปั๊มนมนะคะเจ็ดขั้นตอนนะคะเริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ หยุดอาหารเสริมหรือยาบำรุงน้ำนมทุกตัวค่ะ ใครกินน้ำขิงน้ำอินทผลัมน้ำหัวปีถ้าเตรียมจะหย่านมให้หยุด หยุดก่อนนะคะรวมถึงช่วงที่เรามีปัญหาท่อน้ำนมตันด้วยนะอาหารกระตุ้นน้ำนมทั้งหลายให้เราหยุดก่อนนะคะบางคนท่อตันไม่หายสักทีถามไปถามมาเอายังกินอาหารบำรุงน้ำนมหรือยังกินยากระตุ้นน้ำนมดอมพริโดนอยู่เลยอ่ะไม่ได้ต้องหยุดเลยนะคะช่วงที่เราเป็นท่อน้ำนมตันนะคะแล้วก็ช่วงที่เราจะหย่านมเนี่ยเราต้องหยุดเลยทุกอย่างที่กินนะคะ ทีนี้ข้อที่สองค่ะนี่ขั้นตอนที่สองแล้วนะคะวันนี้เนื้อหาจะสั้นๆนะคะขั้นตอนที่สองค่ะ ให้เราเริ่มนะคะจากการลดลดรอบนะคะ ช่วงเย็นก่อนเพราะอะไรนะคะเทคนิคนี้แก่นก็ไป เอออันนี้คือเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้แนะนำเรื่องนี้นะบอกเลยอันนี้เป็นความรู้ใหม่เพราะว่าพี่กันไปดูของไอบิกมานะคะ เขาบอกว่าเออการเราพอไปอ่านเหตุผลเนี่ยมันใช่จริงๆนะคะคือปกติแล้วเวลาที่เรา ปั๊มนมอะค่ะหรือว่า ให้ลูกกินนมแม่จะสังเกตว่าเราจะมีน้ำนมน้อยในช่วงเย็นใครเคยสังเกตไหมเป็นไหมรู้สึกว่าช่วงเย็นเนี่ยจะปั๊มนมได้น้อยถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงหัวค่ำเอ้ช่วงเช้ามืดเนี่ยเราจะปั๊มนมได้เยอะแต่ช่วงเย็นเราจะปั๊มนมได้น้อยดังนั้นคำแนะนำขั้นตอนที่สองค่ะให้ถ้าเราจะเริ่มลดรอบปั๊มให้เราเริ่มลดจากช่วงเย็นก่อนอ่านะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ร่างกายผลิตน้ำนมน้อยนะมันจะทำให้แม่ไม่รู้สึกเต้าคัดหรือว่าเจ็บปวดเต้ามากเกินไป ขั้นตอนที่สามนะคะลดเวลาในการปั๊มนมลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้พี่กันก็ไปศึกษาเพิ่มมาให้เลยนะคะจะได้มีขั้นตอนทำที่แบบมีประสิทธิภาพกันนะคะเพราะเมื่อก่อนพี่กันจะบอกว่าให้ให้ลดรอบปั๊มเนาะแต่นี่คือบอกก่อนเลยว่านอกจากลดรอบปั๊มแล้วก็คือลดเวลาในการปั๊มนมลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นนะคะ คุณแม่เคยปั๊มนม ยี่สิบ นาทีนะคะ เท่ากับคุณแม่จะเหลือเวลาในการปั๊มนมต่อรอบเนี่ย สิบห้า นาที อ่าคุณแม่เข้าใจเนาะก็คือใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบคูณยี่สิบห้าหารร้อยนะคะ จะได้ห้าเอามาลบกับเวลาเดิม ยี่สิบ นาทีก็จะเหลือ สิบห้า นาทีเท่ากับคุณแม่เนี่ยลดเวลาปั๊มนมลงเหลือ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อลดเพื่อลดการระบายน้ำนมเดี๋ยวน้ำนมมันก็จะได้ไหลน้อยเกินไปนะคะแล้วใช้การใช้วิธีนี้ดีกว่าการหยุดเลยเพราะว่ามันจะช่วยให้ เต้านมของเราอ่ะไม่ไม่คัดตึงหรือว่าเจ็บปวดเกินไปนะคะ โดยเราแนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้ ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ ยาวไปเลยนะคะเริ่มเริ่มลดเริ่มลดแบบ ลดระยะเวลาในการปั๊ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่ถึงห้า วันนะคะ หลังจากที่เราทำแบบนี้ไป สี่ถึงห้า วันแล้วนะคะเราจะรู้สึกว่านมเราจะเริ่มลดปริมาณลดลงนะคะ อ่า ขั้นตอนที่สี่ค่ะเพิ่มระยะเวลารอบปั๊ม เพิ่มระยะเวลารอบปั๊มอย่างที่พี่กัลบอกค่ะก็คือเคยปั๊มสามชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็นปั๊มสี่ชั่วโมงเคยปั๊มสี่ชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็นปั๊มห้าชั่วโมงนะคะ อ่าก็คือเพิ่มทีละหนึ่งชั่วโมงที่พี่กัลเคยแนะนำนะคะทีนี้ถ้าคุณแม่ท่านใดนมเยอะเนี่ยถ้าเพิ่มแค่ครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีแล้วมีปัญหาก็ให้เพิ่มแค่ครึ่งชั่วโมงนะ มียืดหยุ่นได้นะคะถ้าถ้าคือถ้าได้หนึ่งชั่วโมงแล้วไม่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดเต้านมนะคะคุณแม่ก็ดึงไปเลยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเอาเท่าที่เต็มที่แต่ไม่ทำให้แม่รู้สึกแบบปวดเต้านมมากเกินไป แต่ต้องดึงดึงออกดึงออกไหมดึงออกไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะดึงเวลาปั๊มไปนะคะแต่ไม่ปล่อยให้เต้านมเจ็บปวดมากเกินไปนะเอารู้สึกแบบสบายๆไม่ไม่ไม่ลำบากเกินไปนะคะ
ท่านใดพบ
วิธีการเจ็ดขั้นตอนนี้เป็นวิธีการสำหรับแม่ที่มีเวลานะคะบอกเลยอย่างที่พี่กัลบอกมีอะไรก็ทำอะไรก็ต้องวางแผนเนาะ
เด็กชายอายุประมาณหกขวบใส่เสื้อสีส้ม กรุณานำส่งพนักงานประชาสัมพันธ์ ท่านใดพบเห็นเด็กชายอายุหกขวบใส่เสื้อสีส้ม
ข้อที่ห้าค่ะขั้นตอนที่ห้านะคะทำซ้ำขั้นตอนที่สามและสี่วนไปค่ะขั้นตอนที่สามคือลดระยะเวลาในการปั๊มนมนะคะ
กรุณานำส่งพนักงานประชาสัมพันธ์ ที่ถูกต้อง
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่สี่คือเพิ่มระยะเวลารอบปั๊มทำสองขั้นตอนนี้พร้อมๆกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าน้ำนมเริ่มลดลงนะคะอ่า ใครทำแบบนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าอ่านมฉันเริ่ม เริ่มลดแล้วจะทำยังไงต่อดีนะคะ ขั้นตอนที่หกแน่นอนค่ะ ขั้นตอนที่หกให้เราประเมินร่างกายค่ะประเมินอาการของคุณแม่นะ คุณแม่มีปัญหาเรื่องของเอ่อ บล็อกดักเอ้ยท่อน้ำนมตันนะคะเต้านมอักเสบไหมให้เราสังเกตอาการนะคะถ้ามีคุณแม่ก็ต้องแก้ไขอ่าเพื่อไม่ให้เราเป็นเกิดปัญหาเต้านมอักเสบจนเป็นฝีนะคะถ้าเป็นท่อน้ำนมตันนะคะแม่ก็ต้องแก้ไขนะคะเพราะว่าถ้าเป็นท่อน้ำนมตันมันจะเทิร์นเป็นเต้านมอักเสบได้นะคะโดยการสังเกตว่าเต้านมเรามีก้อนไหมปวดไหมเต้านมบวมแดงไหมนะคะอ่าก็ต้องทำการแก้ไข การแก้ไขโดยการประคบร้อนบีบน้ำนมกระตุ้นจี๊ดเนี่ยคุณแม่ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยฉันไปบีบกระตุ้นมันจะทำให้ฉันน้ำนมกลับมาเยอะไหมมันลดไปแล้วแหละแม่เชื่อพี่นะคะเพราะจริงๆแล้วสาเหตุที่น้ำนมลดคือบางทีเกิดจากปัญหาท่อน้ำนมตันนี่แหละค่ะก็จะทำให้น้ำนมแม่ลดไปอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่บางทีเป็นท่อน้ำนมตันนะคะเราก็ต้องกู้น้ำนมเพื่อเพื่อให้น้ำนมกลับมาปกติแต่ถ้าเราจะหย่านมเราก็ไม่ต้องกู้น้ำนมนมมันลดไปแล้วแต่แม่ต้องแก้ปัญหานะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดแล้วนะคะอ่าขั้นตอนที่หกคือสำรวจเต้านมว่ามีปัญหานี้หรือเปล่าต้องดูด้วยนะคะคอยระแวดระวังนะคะขั้นตอนที่เจ็ดค่ะคือขั้นตอนหยุดปั๊มนมค่ะอ่าทีนี้พอแม่เริ่มสังเกตว่านมแม่เริ่มน้อยลงนะคะลองประเมินตัวเองซิว่าเราพร้อมจะหยุดหรือยังก็ลองหยุดดู ทีนี้ถ้าหยุดแล้วรู้สึกว่ามันปวดมากหรือว่าคัดมาก อันนี้นะคะคุณแม่อาจจะกลับไปปั๊มอีกสักรอบหนึ่งสองรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถอยกลับไปได้แต่ไม่เพิ่มรอบแบบว่าเหมือนตอนก่อนก่อนที่เราจะหยุดนะก็คือแค่กลับไปปั๊มหนึ่งถึงสองรอบเพื่อให้พอระบายนะคะ คืออาจจะถอยกลับไปจำนวนเดิมก่อนอย่าเพิ่งหยุดเช่นเคยเราตอนนี้เราเหลือรอบปั๊มแค่วันละหนึ่งรอบไงพอเราหยุดเลยมันคัดมากแม่ก็กลับไปปั๊มรอบนึงแต่อย่าลืมนะต้องปั๊มแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาที่เคยปั๊ม อ่านะคะอันนี้นะคะสำหรับเจ็ด ขั้นตอนในการที่เราจะทำการหย่าปั๊มนมหรือว่าเลิกปั๊มนมหยุดปั๊มนมนะคะสำหรับคุณแม่ที่ปั๊มล้วนนะคะคุณแม่ที่ปั๊มล้วนแล้วก็เตรียมตัวจะหย่านมนะคะวิธีการนี้สามารถนำไปใช้กับคุณแม่ที่เป็นแม่ที่ไปทำงานและปั๊มนมได้นะคะให้เราทำแบบนี้อ่านะคะวันนี้ก็นำเจ็ดขั้นตอนมาให้นะคะ สวัสดีสองร้อยห้าสิบท่านนะคะวันนี้ก็สำหรับเนื้อหานี้อาจจะไม่โดนใจหลายท่านบางคนบอกว่ากำลังให้นมอยู่กำลังมีปัญหาเรื่องนมน้อยนะคะพี่กัลมาพูดเรื่องนี้พอดีกลุ่มพี่กัลก็จะมีแม่หลายกลุ่มนิดนึงที่อยู่กันมาหลายปีแล้วเนาะหน้าเพจอย่างเงี้ยก็ถึงช่วงที่จะต้องหย่านมนะคะก็ไม่อยากให้มีความรู้สึกว่าการให้นมแม่มันเป็นอะไรที่เลวร้ายก็อยากให้จบการให้นมแม่แบบสวยงามนะคะเนื้อหาในวันนี้จึงต้องมีนะคะ พี่กัลไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับไลค์และก็แชร์ให้กับพี่กัลนะคะสวัสดีค่ะ